สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with First นะคะ แล้ววันนี้เฟิร์สก็มีเมนูขนมง่ายๆ เอาใจสายดาร์กช็อกโกแลตมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรที่ง่ายมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาสูตรขนมที่ทำง่ายๆ ไม่ง้อเตาอบ แล้วก็ชอบช็อกโกแลตนะคะ เฟิร์สขอแนะนำสูตรนี้เลยค่ะ และสูตรนี้นะคะเราก็จะใส่แป้งน้อยด้วยค่ะ แล้วเราก็จะนำมันหวานมาใส่ในส่วนผสมด้วยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เนื้อเค้กของเรามีความนุ่ม แล้วก็มีความหวานฉ่ำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
เฟิร์สก็จะใส่มันส้มแล้วก็มันหวานนะคะ ใส่ลงไป หรือเพื่อนๆสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกล้วยน้ำว้าค่ะ จากนั้นก็ใส่เนยถั่วลงไปค่ะ เฟิร์สก็ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะสำหรับเนยถั่ว จากนั้นก็จะทำการปั่นค่ะ เราก็จะปั่นให้ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนะคะ เข้ากันดีก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมแป้งค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์สก็ใช้เป็นแป้งมะพร้าวค่ะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถใช้เป็นแป้งข้าวโอ๊ตได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ ตามด้วยนมพืชเพื่อที่จะทำให้การปั่นนั้นง่ายขึ้นนะคะ เวลาเราใส่ของเหลวลงไป ก็จะทำให้ปั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้เฟิร์สก็ใช้เป็นเครื่องปั่นตัวเล็กนะคะ ก็เลยจะต้องทำการช่วยเขานิดนึงค่ะ เฟิร์สก็เปิดฝาออกแล้วก็ใช้ช้อนนะคะ มาคนส่วนผสมค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เครื่องปั่นที่ใหญ่หน่อย แล้วก็มีความแรงสูงนะคะ เฟิร์สเชื่อว่าก็น่าจะละเอียดได้อย่างง่ายเลยค่ะ นี่นะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเฟิร์สก็จะใช้ช้อนเนี่ยแหละค่ะ มาคนๆให้เขาเข้ากันมากยิ่งขึ้นค่ะ จะเห็นว่าจะมีเศษกล้วยอยู่นะคะ ก็จะใช้ช้อนวิบี้ให้เข้ากันค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้มือที่บดอาหารหรือว่าช้อนหรือว่าส้อม หรือว่าอะไรก็ได้เลยค่ะ ที่สามารถบดส่วนผสมแล้วก็ให้เขาเข้ากันดีได้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะนำไปใส่จานหรือว่าสามารถใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ สูตรนี้ก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะคะ เฟิร์สก็นำมาใส่จานค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ มาปาดๆให้เป็นรูปทรงนะคะ วันนี้เฟิร์สก็ทำเป็นทรงกลมนะคะ เป็นเหมือนขนมเค้กนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปาดๆนะคะ ให้เป็นรูปทรงสวยงาม แล้วก็จะใช้ช้อนนะคะ ตบด้านข้างเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะทำให้มีความไม่ได้แบนเกินไปนะคะ เวลาที่เราเทซอสนะคะ ก็จะมีซอสไหลลงมาตรงด้านข้างด้วยค่ะ ก็จะทำให้ดูน่าทานมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะนำไปพักในตู้เย็นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำซอสกันค่ะ เฟิร์สใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็จะใส่ในไมโครเวฟนะคะ เพื่อที่ให้ช็อกโกแลตนะคะ ละลายค่ะ ประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ ระวังอย่าให้ไหม้นะคะ คอยเช็คดูตลอดนะคะ แล้วก็จะคนๆให้เขาละลายนิดนึงค่ะ จากนั้นก็จะเติมนมพืชลงไปค่ะ เฟิร์สใช้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ หก ช้อนโต๊ะค่ะ ทั้งหมดที่ใส่ลงไป แต่ว่าก็จะเติมทีละน้อยๆก่อนนะคะ ประมาณสัก สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็คน แล้วก็ค่อยเติมใหม่อีก สอง ช้อนโต๊ะ จนครบ หก ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้ช็อกโกแลตนะคะ ละลายเข้ากับนมเลยค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อช็อกโกแลตนะคะ เป็นครีมครีมเนื้อกานาชแบบนี้เลยค่ะ เข้มข้นสุดๆเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็นำตัวเค้กนะคะ ที่เราไปแช่เย็นไว้ออกมาค่ะ เราก็จะเทซอสช็อกโกแลตของเราลงไปเลย แล้วก็จะปาดๆนะคะ ให้เขาทั่วหน้าเค้กของเราเลยค่ะ จนลงไปถึงขอบๆเลยนะคะ แล้วเฟิร์สก็นำถั่วลิสงนะคะ มาโรยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นถั่วอะไรก็ได้เลยนะคะ ที่ชอบได้เลย แล้วก็ขอบๆนะคะ เฟิร์สตกแต่งด้วยเป็นเกล็ดธัญพืชค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กช็อกโกแลตแบบไม่อบของเรานะคะ เนื้อเข้มข้นสุดๆ เอาใจสายดาร์กช็อกโกแลตมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ จะใช้ความหวานจากธรรมชาตินั่นก็คือจากกล้วยแล้วก็มันหวานนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาตัดแบ่งกันเลยค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าอยากได้ชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ใช้ช้อนตักกินหรือว่าจะเสิร์ฟใส่จานก็ได้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ มีเนื้อที่เนียนแล้วก็แน่นนุ่ม เข้มข้นช็อกโกแลตมากๆเลยค่ะทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สูตรนี้นะคะก็ถ้าใครชอบดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็อยากทำขนมที่ทำง่ายๆไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะคะ สูตรนี้ต้องลองทำเลยค่ะ เพราะว่าทำง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้เฟิร์สก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เฟิร์สด้วยนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย